เนียงเพาะ เหม็นดีมาก ผักกาดนกเขาหรือว่าผักลิ้นปี่นะคะ แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน บ้านใครเรียกอะไรบ้างเม้นมาหน่อยนะคะ นี่เลย ยอดอ่อนมาก รสชาติไม่มีนะคะไม่ขม ไม่อะไรเลย มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะผักแต่ละอย่างอะรสชาติจะค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันแต่ว่ามิ้นบอกรสชาติไม่ค่อยถูกอะ จืดๆ สวัสดีค่ะวันนี้มากินขนมจีนแกงไตปลานะคะนี่เลยผักแบบเยอะมากนี่ค่ะ <laughs> ผักอย่างเยอะมีมียอดอันนี้ด้วยนะยอดมะกอกแล้วก็มีใครรู้จักอันนี้บ้างผักกาดนกเขานะคะก็คือถ้าคนใต้เขาจะเรียกแบบนี้แต่ถ้าเกิดคนอีสานเขาก็จะเรียกผักลิ้นปี่ค่ะนี่มันจะมีดอกแบบตุมๆแบบนี้นะคะเผื่อใครเคยกินเม้นมาหน่อยนะคะว่าแต่ละพื้นที่เรียกกันยังไงบ้างนะคะมิ้นเคยกินแต่เด็กแล้วแต่ว่าเรียกชื่อไม่ถูกค่ะอืมแล้วก็มียอดกระถินมีนี่ อัญชันกินกับอัญชันนะคะแล้วก็ยอดมะกอกมีนี่ ถั่วงอกโอ้มีหลายอย่างเลยค่ะมีอันนี้ด้วยฝักไอ้ฝักกระถินด้วยนะคะ แล้วก็นี่ เนียงเพาะแล้วก็มีนี่ยอดไอ้เม็ดกระถินค่ะครบเลยค่ะ กระหล่ำปีค่ะ <laughs> คือครบจริงๆวันนี้คือผักเยอะมากคือแบบกินน้ำยาใต้น่ะมันจะค่อนข้างเผ็ดเนาะมันจะต้องมีผักแก้มเยอะๆค่ะ แล้วก็ จะกินกันนี่น้ำพริกกากหมูของครัวไทยๆและไทยทูยูค่ะคือสั่งเจ้าไหนก็ได้ครัวไทยๆหรือว่าไทยทูยูเขาเป็นเจ้าของเดียวกันค่ะ ครัวไทยๆหรือว่าไทยทูยูเป็นเจ้าของเดียวกัน นี่เลยน่ากินไหมคะทุกคน มิ้นทำเองหม้อเบ้อเริ่มเลยคือกินได้ทั้งบ้านเลยค่ะ นี่ อร่อยผักกาดนกเขา เดี๋ยวคลุกก่อนมิ้นจะกินด้วยมือนะแต่ว่าขอคลุกด้วยช้อนก่อนนะคะ ขนมจีนก็ของครัวไทยๆเหมือนกันเส้นเขาบอกโอ้โหมิ้นชอบมาก เส้นเขาคือดีอะ เส้นเขายาวมากมิ้นต้องตัดครึ่งค่ะยาวแบบยาวเหยียดอะ เครื่องอยู่ข้างล่างค่ะดูปลาดินี่ขนาดมิ้นยีให้มันเล็กแล้วนะ เนื้อกล้วย อร่อยมาก เนียงเพาะ เหม็นดีมาก ใครทำแกงไตปลาไม่เป็นนะคะ สั่งเอาเป็นแบบสำเร็จรูปเลยสำเร็จรูปเลยค่ะ ของครัวไทยๆเขามีแบบทุกอย่างเลยแกงไตปลาอะไรพวกเนี้ย ของกินแบบ ของใต้ๆอะค่ะ คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมนะ กินกับ น้ำพริก กากหมูค่ะ ของครัวไทยๆและไทยทูยูเหมือนกัน อันนี้มันกินบ่อยอยู่แล้ว อร่อย กินเล่นก็อร่อยค่ะ แกงไตปลามิ้นทำไม่เป็นนะ มิ้นต้องซื้อสำเร็จรูปค่ะ มิ้นว่า ครัวไทยๆอ่ะเขาทำ เขาทำไอ้พวกแกงไตปลารสชาตินัวดีมิ้นชอบ รสชาตินัวอร่อย ผักกาดนกเขาหรือว่าผักลิ้นปี่นะคะ แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน บ้านใครเรียกอะไรบ้างเม้นมาหน่อยนะคะ นี่เลย เผ็ดมาก ไม่รู้จะกินกับผักอะไรเยอะเกิน อันนี้ใบมะกอกค่ะ หอมมากทุกคน ยอดอ่อนมาก รสชาติไม่มีนะคะไม่ขม ไม่อะไรเลย มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะผักแต่ละอย่างอะรสชาติจะค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันแต่ว่ามิ้นบอกรสชาติไม่ค่อยถูกอะ จืดๆ อร่อยจนหน้ามัน ดูปลา ปลาอะไรไม่รู้เบิ่มเริ่มเลย ชิ้นใหญ่มาก ของคนไทยๆอ่ะ มันชอบกินทุกอย่างเลย เขาทำแบบ เผ็ดได้ใจ ถูกใจคนใต้ค่ะ ทั้งช้อนทั้งมือเลย จริงๆใบมะกรูดไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใน เนี่ยของเขาอ่ะเขามีครบใบมะกรูดใบมะกรูดใส่มาเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็เขาจะมีเขาจะมีเป็นแบบครึ่งกิโลด้วยค่ะ สำหรับมีนะต้องครึ่งกิโล สองร้อยห้าสิบกรัมไม่พอ อืม อืม เมื่อก่อนใช่ไหม ทำแกงไตปลาไม่เคยใส่ฟักทองเลยมินไม่รู้ว่าแบบมันทำแล้วมันอร่อยมาก อืม มันมาก กินกับ ดอกอัญชันค่ะกินได้นะคะดอกอัญชัน กินกับผักกาดนกเขาอร่อยมาก เดี๋ยวไปเอาเส้นเพิ่มก่อน นี่ค่ะไปเอาขนมจีนมาจับหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำยา แกงไตปลาไปเยอะๆเลยค่ะ อร่อยน้ำยาเขาอร่อยจริงแล้วดูเส้นเขา เส้นยาวแบบ อืม อร่อยอะยิ่งร้อนๆนี่ยิ่งอร่อยเลย ใส่ ใส่ลงไปถั่วงอก ผักหลายอย่างเกินบางทีก็กินไม่ถูกนะว่าจะกินอะไรก่อน ฝักกระถินนี่ก็อร่อยมาก ใครอยากกินแกงไตปลานะคะสั่งได้ที่ครัวไทยๆและไทยทูยูเลยนะคะเป็นเจ้าของเดียวกันค่ะนี่นะคะ อร่อยมาก อืม ผักกาดนกขาว กินกับอัญชันค่ะ ดอกอัญชันใครเคยกินมั่ง กินได้นะคะดอกอัญชัน กินขนมจีนแต่ละทีนี้ ปากเลอะมาก กินกับน้ำพริกกากหมู กินกันยังเพาะค่ะ กล้วยดิบ ยอดกระถิน มันใส่กล้วยลงไปด้วย กล้วยอันนี้ค่ะ ใส่ลงไปในแกงไตปลา เหมือนมันเลย ผักกาดนกเขาเนี่ยไม่ได้กินนานมากอะ ขนมจีนเนี่ย เน้นผักมาก ยอดมะกอก อยู่ข้างล่างนู้น บางทีผักหลายอย่างเกินก็นี่แหละเป็นแบบเนี้ย บางคนก็จะกินกับไข่นะแต่มิ้นเป็นคนที่กินขนมจีนกับไข่ไม่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แล้วแต่คนชอบ แก้เผ็ดของมิ้นก็คือกินผักค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไข่ ยอดมะกอกเราก็มันจะอร่อยมาก อ่อนๆเลยค่ะ ขนมจีนไปไหนเนี้ย <laughs> หมดไวจัง ฮะใส่ไปหมดเลย <laughs> อร่อยอ่ะ กินสองมือนี่แหละ อย่าว่ามีนะ เนี่ยค่ะ ผักกาดนกเขามันจะมีดอกแบบนี้ คุ้นกันไหมคะที่มันเป็นวัชพืชอะค่ะ เป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง <laughs> ที่เราต้องถอนมันทิ้ง สมัยอยู่บ้าน มันเยอะเกินกินไม่ทันค่ะ ช่วงนี้นะคะ น้ำหนักขึ้นเราก็ต้องปล่อยให้มันสุดไปค่ะ ไหนๆก็อ้วนแล้ว ก็เอาให้มันสุดๆไป คนใต้ที่เป็นผู้ใหญ่อะน่าจะรู้จักแบบคนที่แบบคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยน่าจะรู้จัก วัยรุ่นเงี้ยไม่น่าจะรู้จักหรอก เฮ้ยบางคนก็อาจจะรู้จักก็ได้ <laughs> ว่าไป อย่างเช่นมิ้นเงี้ยแก่แล้ว จริงๆอ่ะที่มิ้นรู้จักผักหลายชนิด เพราะว่า อยู่ๆเครื่องก็ดับไปจ้า มันขึ้นว่าร้อน โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องเก่านะ เพราะว่าเครื่องสองคลิปที่แล้วมิ้นใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ถ่ายใช่ไหม เหมือนไมโครโฟนกับเครื่องนั้นอะเหมือนไม่เสถียรกันนะคะ เหมือนเสียงไปก่อนปาก ปากไปก่อนเสียงอะไรเงี้ย มิ้นก็เลยบอกต้องกลับมาใช้เครื่องเก่าเนี่ย โอ๊ยปวดหัว จะใช้ของใหม่ก็ไม่ได้ โอ๊ยเซ็งเลย เดี๋ยวไปซื้อไมค์ใหม่อยู่ แต่ว่าไมค์พวกนั้นอะ ไมค์ไวเลสอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเนี้ย มันไม่ค่อยดังอะอันเนี้ยมันดังแบบ ดังแบบสะเทือนหูทุกคนไง เครื่องเก่าก็ สองปีแล้วค่ะ ใช้งานหนักมาก เอาไว้ถ่ายคลิป ตัดต่อคลิปทุกอย่างในเครื่องเดียวกัน บางคนถามว่าใครตัดต่อให้มิ้นทำเองทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างมิ้นทำเองคนเดียวเลย แม้กระทั่งทำอาหาร มีบางครั้งเฉยๆที่แม่บ้านทำให้อะไรเงี้ย เพราะว่าหน้าที่เขาอะคืองานบ้านมันยุ่งไง เขาไม่มีเวลามาทำให้มิ้น บางคนก็ถามว่า แม่บ้านยังอยู่ไหมยังอยู่นะ เพราะเขาก็ไม่เป็นคนที่ไม่ได้ออกกล้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วบางคนถามว่า บางคนมาถามมินว่า ช่วงนี้ไม่เจอเลย มินก็เลยกำลังงงว่าแล้วเคยเจอตอนไหนเพราะว่าปกติเขาก็ไม่ให้มินออกกล้องอยู่แล้วไม่ให้ถ่ายเขาอะไรเงี้ย อาจจะมีแค่แบบตอนที่เขาทำอาหารให้แล้วแบบเราไปถ่ายตอนที่เขาตำพริกให้อะไรเงี้ยอาจจะมีตอนตรงนั้น แอบถ่ายต่างหากนะอันนั้น พอจะลงมินก็ถามก่อนนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าลงแบบไม่ถามเขาอะไรเงี้ยเพราะเราถ้าเกิดเขาไม่ให้ลงอ่ะมินต้องตัดทิ้งไปเลยนะ เดี๋ยวแม่บ้านฟ้องมินอีก ดูมีใบมะกรูดอ่ะ คนบ้าอะไร <coughs> คนบ้าอะไรกินขนมจีนเยอะมาก อืมเออ ทุกคน ของแบรนด์ครัวไทยอ่ะ มินไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์นะ <laughs> บางคนมาสั่งกับมิ้นจังเลย มิ้นจะบอกไว้นะที่ตรงนี้เลยมิ้นไม่ได้ขายของอะไรเลยทุกอย่างก็คือซื้อมากินค่ะซื้อมากินเขาส่งมาให้กินอะไรเงี้ยก็คือสลับกันไปอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> บางทีบางทีมิ้นกินแบบแต่ของครัวไทยๆมิ้นกินบ่อยจริงกินบ่อยจนคนคิดว่ามิ้นเป็นเจ้าของแบรนด์นะ <laughs> มินว่าถูกใจคนใต้นะรสชาติอันเนี้ยรสชาติของเขา ส่วนตัวชอบ คนอื่นไม่รู้ เพราะว่า ปากคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนตัวมินว่าเผ็ดได้ใจดี แล้วที่ชอบที่สุดคือเส้นขนมจีนเขาอร่อยมาก สั่งโคตรบ่อยอะ ขอจะกินให้คุ้มเลยมั้งเนี่ย โอเค ก็ถ้าเกิดใครอยากกินนะคะ ก็ไปสั่งได้ที่ครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะ ไม่ต้องมาสั่งกับมิ้นเด้อ <laughs> ไปสั่งกับเขาได้เลย ก็คือของเขามันจะเป็นแบบต้อง add ไลน์ไปค่ะ มันจะเป็นเพจ แล้วเขาก็จะมีไลน์ไลน์อ่ะ เราก็ต้องกดไลน์เข้าไปแล้วไปสั่งแล้วเขามันก็จะไม่ต้องถามราคามิ้นนะ เพราะว่า ช่องมิ้นอ่ะ ถ้ามิ้นบอกราคา มันจะกลายเป็นช่องขายของ ส่วนใหญ่มิ้นไม่ค่อยอยากบอกราคาเท่าไหร่ ก็ไป add ไลน์ของเขาเสร็จแล้วก็พอมิ้นเข้าไปใช่ไหมในไลน์ของเขา เขาก็จะมีรายการมาให้เลยนะ เป็นรายการแบบ เป็นรายการอาหาร แล้วก็แต่ละรายการอ่ะเขาบอกราคาชัดเจนเลย อืม เขาบอกราคาราคา โอ๊ยจะเลย ราคาชัดเจนทุกรายการเลย มันจะขึ้นมาพรึบเลย อาหารของเขาโคตรเยอะ <laughs> เยอะจริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสำเร็จรูป สามารถใครที่อยู่เมืองนงเมืองนอกอะสั่งได้เลยนะ เขาส่งเขาส่งแบบทั่ว ทั่วโลก เขาสั่งทั่วโลกเลย เออเขาสั่งทั่วโลกเขาขายทั่วโลกค่ะ นี่ก็คือเมาขนมจีนมั้งพูดผิดพูดถูกตลอดผู้หญิงคนนี้ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิน <coughs> ฝาก <laughs> โอเค วันนี้มินขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วิธีทำอยู่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูได้เลยค่ะ วิธีแกงไตปลานะคะ ไปละ